ทริปโอซาก้าของเรานะคะ กับน้องๆ เดี๋ยวพาไปเที่ยวกัน โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรารอรถไฟอย่างนี้
โอ้
เฮ้ย
ลมข้างนอก
เมื่อกี้จังหวะข้างนอก
มันเป็นลมไหมนี่ลมตัดแอร์ข้างในเอ๊ะ
จะไปรับบัตรนะที่จองไว้จากที่ไทยนะคะ ก็คือจะมีบัตรอีโคค่ะที่ซื้อ แล้วก็จะมีบัตรฮารุกะนะคะ นั่งรถไฟจากสนามบินเข้าไปในเมืองโอซาก้าแล้วก็มีบัตร JR คันไซวายเรียพาสที่ซื้อไว้นะคะ
เติมได้เนี่ยเติมบัตรได้นะแถวเนี้ย
เติมที่ตู้นี่ตู้อยู่นี่ กด English English
กดอันไหน อ่า
เลือก receive reserve ticket
ปั๊บ
Exchange order e ticket
อ่า ก็อันนี้เหรอ
ใช่ แล้วก็สแกน วันที่ 12 ที่เราจะเริ่มใช้งาน แล้วกด confirm passport
Scan your passport. Take your passport. Issuing ticket now. Please take your ticket. Thank you very much.
นี่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปที่ชันทราสีกันนะคะ
ต้องดู non reserve อยู่ตรงไหน นี่เห็นไหมนี่ non reserve ก็ยังมีที่นั่ง
ใช่ น้องคิตตี้
この列車には IC カード、ICOCA だけではなく特急券が必要です。
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
ใช่ อันนี้เราอยู่ที่สถานีเทโนจิแล้วนะคะ
希望のボタンをお選びください。
อ๋อโอเค ได้แล้ว มันก็จะทอนตังมาให้ เราจะไปขึ้นสถานี M22 โดบุซึนเมะ
จากเทนโจ
จากเทโนจิ เราจะไปขึ้นสายสีน้ำตาลนี่นะคะ แต่จะไปที่พักแล้ว เราอยู่โดบุสึเมะ สถานีโดบุสึเมะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลงสถานีนากาโฮริบาชิ หรือว่า K16 ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีนากาโฮริบาชินะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันนะ เราพักกันที่ Best Western Hotel Fino Osaka นะ เดินประมาณ 300 เมตร
สรุปไป 5A นะ
ใช่ เราไปทาง 5A นะคะ
มันสามารถออกได้ทั้งสองที่อ่ะ 2A แล้วก็
สถานีรถไฟอยู่นี่เลย แล้วก็เดินมาก็คือถึงโรงแรม
แต่อาจจะต้อง
ต้องแบกกระเป๋าหน่อยนะ
เสียงลมอาจจะพุบพับพุบพับตอนนี้ลมแรงมากเลยหนาวหนาวแล้วเนี่ย
มือเย็นเดี๋ยวเราข้ามฝั่งก่อน
อยู่นี่เลยตรงข้าม <laughs> ตรงข้ามแหล่งอาหารถ้าไม่มีอะไรกินก็เนี่ยฝั่งตรงข้าม ที่โรงแรมเขามีตู้แลกเงินด้วยนะ เจ๋งเดียว เนี่ยค่ะเรทเงินตอนนี้ที่มาประมาณนี้
ได้มาแล้วนะจ๊ะ ห้องเราอยู่ชั้นเดียวกันหมดเลย มี Wi-Fi ให้ด้วยนะ
อันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะทำไมลิฟต์เป็นอย่างนี้นะ
ใช่
พอดีเขาน่าจะ renovate ลิฟต์อยู่ แต่ก็ใช้ได้นะ
พนักงานอะไรอย่างเงี้ยบริการดีมาก เข้ามาแล้วโอเคเลย
ภาษาอังกฤษคล่องฮะ
ใช่ภาษาอังกฤษคล่อง
ห้องไหนเรา
504ไป มาดูที่พักกัน เสียบบัตรก่อน
ทางก็จะ อย่างนี้แหละ
คือการกระเป๋าได้แบบไม่มีที่เดินนะสายตา เนี่ย ประมาณนี้ที่พักของเรา
ก็นอนได้
ไว้นอนอ่ะนะเราไว้นอน ก็จะเห็นวิวที่พักนะคะ ตรงนี้ ก็มีอะไรให้พร้อมเลยนะเนี่ย โซนสำหรับ นั่งทำงานได้นะ
เครื่องฟอกเครื่องอะไร
มีเครื่องฟอก แล้วก็มีปลั๊กอะไรให้นะคะ ทีวี ตรงนี้คืออะไรเอ่ย เดี๋ยวขอเปิดให้ดู
ตู้เก็บของแหละ
เผื่อใครอยากจะมา อ๋อ มีตู้เย็นเล็กด้วย
ตู้เย็นเล็ก
เนี่ย เอาไว้แช่อะไรได้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะคะ พวกแก้ว
กาแฟ
อันนี้ก็ไว้วางของอะไรได้นะ
พาไปดูห้องน้ำ
แต่ว่ามีปลั๊กให้หลายมุมอยู่ เนี่ย มีตรงนี้มุมนึง แล้วก็ มีตรงนี้อีกมุมหนึ่งตรงโต๊ะ อ่ะ ดูห้องน้ำกัน เดินด้วยกันก็คือแบบชิดแล้วอะ ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้นะคะ ประตูเปิดมา แล้วก็เนี่ยมี อะไรให้พร้อมเลยนะคะ มีอ่างเล็กๆอยู่ ก็คือมีให้ครบเลย แล้วก็ห้องน้ำถือว่าสะอาดเลย มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ เผื่อใครที่ไม่ได้เอาไดร์มานะ เนี่ย แก้วสำหรับแปรงฟันมีให้ครบเลย แล้วก็มีแชมพู มีครีมอาบน้ำ มีครีมนวดนะคะ เป็นของแบรนด์โพลาด้วยนะ ขอพักก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่คลอง Dotonbori แล้วนะคะ นี่วิวด้านหน้าของเรา แบบนี้
ก็ตอนนี้เรามา หาที่กินได้แล้วก็เป็นร้านนี้แหละ
เป็นซูชิสายพาน
เออเหมือนที่เราเคยกินเมื่อทริปก่อนๆนู้นน่ะ
แต่อันนี้มันจะมีให้เลือกหลากหลายกว่านะ
เอออันนี้หลากหลายกว่า
อันนี้เยอะแล้วก็เราสามารถให้จะสั่งนอกเหนือจากนี้ได้เนี่ยนะ
เออ
เขาจะมีเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราอยากกินก็ให้เรียกเขาได้เนี่ย แบบเนี้ย
ใช่
แล้วราคาถือว่าโอเคเลย เนี่ย ราคาโอเคมาก
200อะไรเงี้ย
200 เยนก็ประมาณ60 บาท
เดี๋ยว
พอแล้ว อ่ะ
สองช้อนนะ
พอแล้วพอแล้ว
สองช้อน ทำไง มันร้อนนะ โอเค
อ๋อ เอ้ยหอมอ่ะกลิ่นหอม มาตรงนี้ก็คือเรามาถึงโอซาก้ากันแล้ว
แค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวก็กลับเลยพรุ่งนี้
<laughs>
คนเยอะมากเลยตรงนั้นเห็นปะ เนี่ยคนเยอะตรงสะพาน
ใครอยากจะมาถ่ายนะคะ ลงมาถ่ายนี้ได้นะเนี่ยอีกมุมนึงไม่ต้องแบบไปอัดแน่นตรงนู้นไงตรงนู้นคนเยอะ โอเค ทุกคนก็สำหรับวันแรกก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของกันพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ ว่าเราจะพาไปไหนบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะ ที่อยู่ในโอซาก้านะ เดี๋ยวเรากำลังจะไป Universal นะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีนิชิกุโจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งไปลง Universal City นะ สายสีน้ำเงินนะคะ ตอนนี้เราถึงสถานี Universal City แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันบรรยากาศ บรรยากาศคนเยอะมาก อันนี้คือเรามาตอนที่สวนสนุกเปิดพอดีเลยนะคะ เปิด 9 โมงเช้านะ
นี่ไงรถไฟเหาะเนี่ยไม่เล่นเหรอ
ใครเล่น ได้ไหม เล่นด้วยกัน พี่ต่อยอ่ะ เล่นได้อะดิ
คุณก็เล่นใช่ไหม
<laughs> คิดก่อนนะ
นี่เราจะเข้ากริฟฟินดอร์แล้ว กว่า
มาเป็นทีม รู้เลยมาด้วยกัน กำลังต่อคิวแล้วก็เดินไปเรื่อยๆ ตามทางเดิน ตอนนี้เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เนี่ยเรายืนมาอย่างเงี้ยกันประมาณครึ่งชั่วโมงไหมหรือชั่วโมง
ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่งอะค่ะเพิ่งมาถึงปากทางตรงทางเข้า
ชั่วโมงกว่าชั่วโมง
มาชั่วโมงกว่า อ่ะออกมาแล้วเป็นไงบ้างพี่ต่อย
สนุกดีนะ สนุกดีอะ
เมื่อกี้เราออกมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วนะคะ สนุกมากแบบ
ถ้าเกิดใครมาก็
คุ้มอะ
ต้องแวะ
ต้องแวะจริงๆคุ้มกับการยืนรอมาก อันนี้ก็คือเป็นโซนที่ออกมาแล้วแบบซื้อของฝากอะไรอย่างงี้นะคะ
ซื้อของ
เนี่ยผ้าพันคอที่อยากได้
แต่ว่าเอาเรื่องอยู่นะ
นี่ราคาผ้าพันคอนะคะ 4,900 เยน พวงกุญแจแบบเนี้ย ราคามันก็จะถูกหน่อย 1,500 เยน ก็ตีไป400ประมาณนั้น 1,000 เยนก็ประมาณ300ประมาณ400น่ารักสินี่ไงมีหลายแบบ ซื้อกลับมา2ชิ้นนะคะ มีต้มหูแล้วก็มีเป็นแบบเอาไว้ใส่ห้อยกับกุญแจนะ ซื้อมา2อันนะคะ ลุงไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว จะลม
เดี๋ยวพาลุงไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปหาร้านยาละเดี๋ยวกินยา
กินข้าว
ร้านนี้ เอาร้านนี้นะคะ
ไป
อร่อยไหม
Very good.
ทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปต่อคิว ลองกิน butter beer ดูนะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดมาที่เนี่ยต้องมาลองกิน เอา650 two
This is okay.
yes
Pay together.
yeah pay together
Thank you.
yeah thank you okay thank you
こちらお持ちになりまして、
okay
こちらからお受け取りください。ありがとう ござ います。
okay thank you thank you อันนี้มารับนะคะ ได้แล้ว เย้ thank you แก้วละ650 เยน
ตกเท่าไหร่
ประมาณ 180ไหม แก้ว180ป่ะ
36 18
เออ ประมาณนั้นอะ
ลองชิมดู
อ่ะเดี๋ยวชิม อร่อยอะมันจะซ่าๆนิดนึง แล้วก็มีความ
รสชาติเป็นไงรสชาติ
มันจะมีความหวานของตรงเนี้ย มันคล้ายๆคาราเมลเลยอะ กลิ่นเหมือนคาราเมล
เหมือนน้ำหวานนั่นแหละ
ลองดมเออ ดมดู
อืม
แต่อันนี้จะซ่าๆ
น้ำหวานมีฟองไหม
อร่อยดีอารมณ์มันเหมือนจะกลิ่นคล้ายๆ
ฟองอ่ะ ฟองอร่อย
จะเหมือนเบียร์ไง
และข้างล่างอ่ะจะเป็นเหมือนน้ำอัดลม
แต่มันไม่มีแอลกอฮอล์
Root beer root beer รสชาติเหมือน root beer ผสม
ฟองอ่ะหวาน
อร่อย
พี่ต่อยน่าจะชอบแล้วแหละ ไม่กินเยอะ
อร่อย
แต่ข้างล่างอ่ะอร่อย
ต่อยจะกินเยอะ
เดิน รอคิวไม่นานหรอกครึ่งชั่วโมงก็ได้กินแล้วนะ ชนเปล่า
ไม่ต้อง คาราเมล
ติ้ง
อร่อยปะอร่อย
ฟองอ่ะอร่อยหวานว่า
ชอบฟองเหมือนกันอร่อยดีเดี๋ยวจะพาพี่ต่อยไปร้านยาแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่ต่อยกลับโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนเราแยกมาก่อนก็เล่นแค่แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะแล้วก็ได้กินบัตเตอร์เบียร์
ลองนม
นะก็ถือว่ามาชมบรรยากาศ
กว้างอยู่
กว้างอยู่กว้างอยู่
เดินยังไม่ทั่วหรอกตอนนี้
ต้องเดินแบบว่าทั้งวันอ่ะจริงๆอะอยากมาดูตอนกลางคืนด้วยแสงสีอะไรเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละอยากให้พี่ต่อยไปพักดีกว่าเพราะว่าเรายังอยู่เที่ยวอีกหลายวันนะคะก็เลยอยากให้พักผ่อนดีกว่าเดี๋ยวว่าให้แก้วกับน้องเมย์อะไรเก็บผ้าฝากแล้วกันนี่คือบรรยากาศด้านนอกที่ซื้อตั๋ว
เออ
ทางเข้า เนี่ยก่อนทางเข้ามันก็จะมีตรงนี้นะคะเป็นลูกโลก Universal นะ นี้ บรรยากาศรอบๆ ตอนเช้าคนเข้าแถวเนี่ยเต็มเลย เดินทางกลับโรงแรมนะคะไปหาร้านขายยากัน ไปแล้ว